Mother's Day, Mother's Day, Happy Mother's Day! Here's a gift I'll give to you on this Mother's Day. I'll clean my room, I'll make my bed, I'll put my toys away. I'll be good just for you on this Mother's Day. I'll be good just for you on this Mother's Day. Happy Mother's Day!
สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้นะครับ ครูต้นก็จะพาเด็กๆมาดูวิธีการปฏิบัติตนที่จะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ว่าเราควรจะทำอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
การเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะเด็กๆก็ทำเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว เริ่มจากข้อที่หนึ่ง เป็นเด็กดีมีมารยาท พูดจาสุภาพไพเราะ โดยเด็กหญิงจะมีคำลงท้ายการพูดด้วยคำว่าค่ะ อย่างเช่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่วนเด็กชายจะมีการลงท้ายคำพูดด้วยคำว่าครับ อย่างเช่น สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ข้อสอง เด็กดีต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง เข้านอนให้เป็นเวลา พอตื่นนอนมา ก็เก็บที่นอน พับผ้าห่มให้เรียบร้อย แล้วไปอาบน้ำ ทำความสะอาดร่างกายให้สดชื่นนะครับ จากนั้นอย่าลืมแปรงฟัน แปรงฟันด้วยตัวเองนะครับเด็กๆ แปรงฟันให้ถูกวิธี ฟันจะได้ไม่ผุ หลังจากนั้นแล้ว เราก็จะไปแต่งตัว เด็กๆควรแต่งตัวด้วยตัวเองนะครับ ไหนใครแต่งตัวเองได้แล้ว ยกมือขึ้นหน่อย เก่งมากเลยครับเด็กๆ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว เราก็รับประทานอาหารเช้าด้วยตัวเอง ฝึกรับประทานอาหารด้วยตัวเองนะครับเด็กๆ ถ้าเด็กๆคนไหนช่วยเก็บจานชาม คุณพ่อคุณแม่ก็จะชื่นใจเลยนะครับ เด็กๆสามารถเก็บจานชามด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ จานชามอันไหนที่น้ำหนักเบา เราสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บได้ครับ ข้อสาม เด็กดีรู้จักเล่นแล้วเก็บของเข้าที่ อย่างเช่น เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้ว เก็บของเล่นใส่กล่องให้เรียบร้อย หรือเมื่ออ่านหนังสือนิทานเสร็จแล้ว ก็เก็บหนังสือไว้ที่ชั้นวางหนังสือให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ข้อที่สี่ เด็กดี ช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆของคุณแม่ ตามที่เด็กๆทำได้ อย่างเช่น ช่วยคุณแม่ตากผ้า ช่วยคุณแม่เก็บผ้าและพับผ้า หรือจะช่วยรดน้ำต้นไม้ที่สวนหย่อมหน้าบ้านก็ได้นะครับ ไหนคุณครูขอดูหน่อยสิ ใครที่เคยช่วยคุณแม่ทำงานบ้านบ้าง ยกมือหน่อยครับ เก่งมากเลย เด็กๆทำดีมากเลยนะครับ ข้อที่ห้า เด็กดีต้องตั้งใจเรียน พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวอยู่เสมอ และสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ รู้จักแบ่งปันของเล่นให้กับเพื่อน ไม่ไปเกเร หรือว่ารังแกเพื่อนนะครับ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้การปฏิบัติตนให้เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว ครูต้นเชื่อว่าข้อควรปฏิบัติเหล่านี้เป็นสิ่งที่เด็กๆได้ทำเป็นประจำอยู่แล้ว ขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักของคุณพ่อคุณแม่ต่อไปนะครับ วันนี้ครูต้นต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด็กๆ บ๊ายบาย